เกี๊ยวปูคำโตสำหรับใครที่ไม่อยากกินอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่อยากกินทุกอย่างที่เรามีเลย รวมมิตรชิดชอบก็มานะจ๊ะ นี่เลยทุกคนในความที่รักพี่เสียดายน้อง เอาไปเลยจ้า ไข่เค็ม ดวงโตๆ อย่างนี้เลยนะ กุ้ง ตัวโตๆ และนี่คือปู เราขอหั่นปูให้เห็นก่อนปู หมูปู และนี่คือหมูล้วน ก้อนโตๆพอๆกันเลยทุกคน แต่ได้กินทุกอย่างพร้อมกันเลย นี่โรยกระเทียมเจียวคือพอแตะถึงกระเทียมเจียวแล้วแบบความหอมมันได้มากเลยทุกคน และต้นหอมโรยลงไป พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า รวมมิตร